สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมา ลงคลิปเกี่ยวกับมันสำปะหลัง น้องแบมครับ ระยอง4ครับ พันธุ์ระยอง4หรือที่เขาเรียกว่าน้องแบมน้องแบมอ่ะ เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยรอบแรกไปครับ8 ไร่ตรงนี้ครับผมใส่แค่1กระสอบครับใส่บางๆเพราะว่างบน้อยด้วยแล้วก็ ใส่มากก็ไม่ดีครับ ลองใส่ทีละหน่อยละหน่อยครับค่อยๆดู สภาพต้นไปด้วยครับเพราะว่าฝนเนี่ยมันเราบังคับฝนไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะว่าน้ำเนี่ยมันต้องรอฝนตกอย่างเดียวครับไปใส่มากก็ไม่ดีครับเดี๋ยวมัน จะชะงักนะครับเนี่ยครับต้องค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยครับ เพิ่งเอาร่องขึ้นไปครับเนี่ยดินแห้งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ไม่มีเวลาถ่ายครับนี่จอบได้